ข้อ 14 นะคะ ถ้าเศษ1ส่วน x ลบ y คูณ x ลบ z บวกเศษ1ส่วน z ลบ x คูณ z ลบ y ลบเศษ1ส่วน y ลบ z คูณ y ลบ x เท่ากับ c ส่วน x ลบ y คูณ y ลบ z แล้ว c มีค่าเท่าใดกไก่1ขอไข่2ขอไข่3งอ คอควาย3งองู4จากข้อนี้นะคะจะเห็นว่ามีการบวกลบเศษส่วนเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ดังนั้นสิ่งที่ต้องทราบในเรื่องนี้เนี่ยก็คือการบวกลบเศษส่วน แล้วก็มีการแก้สมการเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เพราะว่ามี ตัวแปรต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้อง ตัวแปรในข้อนี้เนี่ยมีเป็น x y ใช่ไหมคะ แล้วก็มี z แล้วก็มี c อยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ซึ่งสิ่งที่เขาต้องการหาก็คือ c นั่นเองนะคะในข้อนี้ ตามหลักการบวกลบเศษส่วนแล้วเนี่ย มีหลักสำคัญอยู่นะคะว่าการบวกลบเนี่ย ส่วน จะต้องเท่ากันนะคะ ส่วนต้องเท่ากันก่อนจึงจะสามารถทำการบวกลบเศษส่วนได้นะคะ อย่างในข้อนี้เนี่ยมีเยอะมากเลยนะคะ ถ้าเราดูเป็นก้อนใหญ่ๆเอาก็จะเป็นเห็นว่าเป็น x ลบ y x ลบ z มี z ลบ x z ลบ y ซึ่งจะเห็นว่าไม่เหมือนกันเลย แต่ว่าจริงๆแล้ว x ลบ y กับ y ลบ x แบบนี้เนี่ยเราสามารถจัดรูปให้เหมือนกันได้ โดยการ ดึงเครื่องหมายลบออกนะคะ หรือว่าใช้หลักการ กระจายนะคะ <coughs> หรือว่าถ้าในทางกลับกันก็คือหลักการดึงตัวร่วมนั่นเองนะคะ ซึ่งหลักนี้เนี่ยมีอยู่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่า ถ้าเป็นหลักการกระจายนะคะ ถ้าเป็น a แล้วก็มี b บวก c อยู่เนี่ย ก็สามารถกระจาย a เข้าไปข้างในได้เป็น ab บวก ac แบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าเป็นลบเนี่ย b บวก c แบบนี้เนี่ย ลบที่อยู่ข้างนอกก็สามารถกระจายเข้าไปข้างในได้ถูกไหมคะ เป็นลบ b ลบ c อย่างนี้คือการกระจาย แต่ว่าถ้าเป็นการดึงตัวร่วมเนี่ย คืออีกเคสหนึ่งก็คือถ้าเป็น ab บวก ac อยู่ก่อนแล้วเนี่ย เราสามารถจับ a ซึ่งเป็นตัวร่วมของทั้งสองพจน์นี้เนี่ย ดึงออกมาได้ แล้วใส่วงเล็บเป็น b บวก c แบบนี้ จะเห็นว่าการดึงตัวร่วมเนี่ย ถือว่าเป็นส่วนกลับของการ ถือว่าเป็น หลักการที่สลับกันจากการดึงกระจายนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นสมมุติว่าเป็นลบ b ลบ c อย่างนี้นะคะ เราก็สามารถดึงเครื่องหมายลบออกมาได้ แล้วข้างในวงเล็บก็จะเป็น b บวก c เพราะว่าถ้าเวลาทำย้อนกลับกระจายไปเนี่ย ลบจะต้องเข้ามาทั้ง2อันใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็นลบ b ลบ c แบบนี้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นหลักการอีกอันนึงที่จะมาช่วยทำให้ส่วนในการบวกลบเศษส่วนข้อนี้เนี่ยมีค่าเท่ากันนะคะ ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเราจะเห็นว่า x ลบ y แล้วก็มี y ลบ x ถูกไหมคะ แล้วต่อมาก็มี x ลบ z แล้วก็มี z ลบ x นะคะ แล้วสุดท้ายจะเห็นว่ามี z ลบ y แล้วก็มี y ลบ z อยู่แบบนี้ ดังนั้นเราก็จะเห็นได้ว่า หลักการก็คือทำการเปลี่ยน ตัวเหล่านี้เนี่ยให้เหมือนกันก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ทำส่วนให้เท่ากันนะคะ เรามาดูอีกข้างของสมการเป็น x ลบ y คูณ y ลบ z ซึ่งตรงกับ x ลบ y ตรงนี้ถูกไหมคะ แล้วก็ตรงกับ y ลบ z สีฟ้าอันนี้ ดังนั้นเราจึงควรเปลี่ยน x ลบ y เปลี่ยน y ลบ x เป็น x ลบ y จะได้เหมือนกับตัว 2 ตัวนี้ที่มีอยู่มากกว่านะคะ แล้วก็เปลี่ยน y ลบ z เปลี่ยน z ลบ y เนี่ยให้เป็น y ลบ z เพราะว่าจะได้ซ้ำเดิม จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนเยอะเกินไปนะคะ ทีนี้เราก็ทำการเปลี่ยนรูปก่อนนะคะ ขั้นแรก 1 ส่วน x ลบ y นะคะ ส่วน x ลบ z เราจะเอาเป็น x ลบ z หรือ z ลบ x ก็ได้นะคะ ในที่นี้เอาเป็น x ลบ z ก่อนละกันนะคะ แล้วก็บวกกับเศษ1ส่วน อันนี้เป็น z ลบ x อยู่นะคะ การที่จะเปลี่ยนจาก z ลบ x เป็น x ลบ z ก็คือ ถ้าเป็น z ลบ x ถูกไหมคะ ถ้าเราดึงลบออกเนี่ย ก็จะได้เป็น ลบ z บวก x ถูกไหมคะ ถ้าเกิดกระจายเข้าไปก็ตรงนี้ก็จะเป็นบวก ตรงนี้ก็จะเข้าไปเป็นลบ ดังนั้นหรือเขียนอีกอย่างหนึ่งก็คือลบ x ลบ z นั่นเอง นะคะ ดังนั้นเราก็รู้แล้วว่า z ลบ x เนี่ยก็เท่ากับลบ x ลบ z นะคะ แล้วก็คูณด้วย z ลบ y เหมือนเดิม เราจะทำเป็น y ลบ z ใช่ไหมคะ ดังนั้นตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็น y ลบ z ก็คือ ตรงนี้ผิดนะคะ ต้องเปลี่ยนเป็น y ลบ z ซึ่งเหมือนกับการเปลี่ยน x ลบ z ลบ x เป็น x ลบ z นะคะ การที่เราจะเปลี่ยนz ลบ y นะคะ เราก็ดึงลบออกมา แล้วเราก็จะได้ข้างในเป็น y ลบ z นะคะ ลองกระจายเข้าไปเนี่ย ก็จะได้เป็นลบ y บวก z ก็คือเท่ากับอันนี้พอดีนะคะ ดังนั้นz ลบ y ตรงนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนให้เป็นลบ y ลบ z นะคะ เดี๋ยวอันนี้เขียนใหม่ เป็น 1 ส่วน x ลบ y คูณ x ลบ z บวกด้วย 1 ส่วนลบ x ลบ z คูณกับลบ y ลบ z นะคะ แบบนี้ แล้วก็ลบด้วยเศษ1ส่วน y ลบ z นะคะ แล้วส่วน y ลบ x เนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนเป็น x ลบ y ถูกไหมคะ สีส้มเหมือนกัน ดังนั้นเราก็ทำการดึงลบออกมา แล้วข้างในก็จะกลายเป็น x ลบ y เหมือนการทำ z ลบ x ให้เป็น x ลบ z แล้วก็ถ้าการทำ z ลบ y ให้เป็นตัวนี้นั่นเองนะคะ แล้วข้างขวาก็คงไว้อย่างเดิมนะคะ เป็น c ส่วน x ลบ y คูณกับ y ลบ z นะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่าตัวแปรก้อนเนี่ย ตอนนี้ก็จะมี x ลบ y นะคะ ตรงนี้เป็น x ลบ y นี่ก็ x ลบ y แล้วก็มีเป็นy ลบ z y ลบ z y ลบ z นะคะ แล้วก็มีเป็น z ลบ x ลบ z กับ x ลบ z นะคะ มีแบบนี้นั่นเอง มีซ้ำกันแล้วนะคะ ดังนั้นเราก็ลองจัดรูปให้สวยก่อนนะคะ จัดลบกับลบตรงนี้ก่อนนะคะ จะได้เป็น 1 ส่วน x ลบ y คูณ x ลบ z แล้วตรงนี้จะเห็นว่าลบกับลบคูณกันนะคะ เครื่องหมายลบตรงนี้เนี่ยก็สามารถดึงออกมาคูณกับตัวนี้ได้ ลบคูณลบเป็นบวก ดังนั้นตรงนี้ก็จึงเหลือเป็นบวก 1 ส่วน x ลบ z คูณกับ y ลบ z นะคะ แล้วตรงนี้จะเห็นมีเครื่องหมายลบอันเดียว ดังนั้นลบตัวนี้เนี่ยเราสามารถดึงเข้ามาคูณกับตัวหน้านี้ได้นะคะ ก็จะพบว่าลบลบก็กลายเป็นบวกนะคะ ดังนั้น ตรงนี้ก็จะได้เป็นบวก 1 ส่วน y ลบ z คูณกับ x ลบ y นะคะ ส่วนข้างขวาก็เหมือนเดิมนะคะ เท่ากับ c ส่วน x ลบ y คูณ y ลบ z นะคะ แล้วสิ่งที่ต้องทำตอนนี้ก็คือการจัดการก้อนข้างซ้ายนี้ก่อนใช่ไหมคะ พยายามทำก้อนข้างซ้ายให้บวกลบกันได้ เพื่อที่จะได้ไม่ค้างไว้เป็นรูปแบบที่ทำอะไรไม่ได้แบบนี้นะคะ ดังนั้นเราปิดข้างขวาไว้ก่อน พยายามทำข้างซ้ายให้เป็นรูปที่สวยกว่านี้ก่อนนะคะ โดยการ ทำส่วนให้เท่ากันนั่นเองนะคะ จึงจะสามารถบวกลบกันได้ถูกไหมคะ ตามหลักการเศษส่วนส่วนจะต้องเท่ากัน จึงจะสามารถนำมาทำกันได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยก้อนมีอยู่3ก้อนคือ x ลบ y x ลบ y นะคะ แล้วก็มี x ลบ z นะคะ แล้วก็มี y ลบ z นั่นเองนะคะ ดังนั้น ทั้ง3พจน์นี้เนี่ยเราจะต้องมีทุกก้อนเนี่ยจะต้องมีทั้ง3ก้อนนี้ประกอบอยู่ มีก้อนย่อยๆ3อันประกอบอยู่นะคะ มาดูก้อนแรกมี x ลบ y กับ x ลบ z ดังนั้นขาด y ลบ z เราจึงทำการคูณ y ลบ z เข้าไปทั้งเศษและส่วนนะคะ เพื่ออะไร เพื่อที่ว่าการที่คูณทั้งเศษและส่วนเนี่ยจะได้ ค่าของก้อนนี้จะได้ไม่เปลี่ยนแปลง เพราะว่าจริงๆแล้วมันสามารถตัดกันได้ แต่เรายังไม่ตัดนะคะ เราจะเอามาทำการบวกลบกับก้อนอื่นๆนะคะ อันนี้คือต้องการทำส่วนให้เท่ากันก่อน มาดูก้อนที่2นะคะ มี x ลบ z กับ y ลบ z ดังนั้นขาดก้อน x ลบ y เราก็ทำการคูณ x ลบ y เข้าไปทั้งเศษและส่วนนะคะ แบบนี้ ส่วนก้อนสุดท้ายนะคะค่ะมี y ลบ z กับ x ลบ y ตัวที่ขาดก็คือ x ลบ z ดังนั้นเราจึงคูณ x ลบ z เข้าไปทั้งเศษและส่วนนะคะ y ลบ z x ลบ y แล้วก็เป็น x ลบ z นะคะ แล้วก็ทีนี้ก็จะเห็นว่าทั้ง3ก้อนนี้เนี่ยมีส่วนเท่ากันแล้วนะคะ คือ x ลบ y นะคะ มี x ลบ y นี่ แล้วก็คูณ x ลบ z นะคะ x ลบ z แล้วก็คูณด้วย y ลบ z แบบนี้นะคะ ดังนั้นทั้ง3ก้อนสามารถนำมารวมกันได้โดยที่มีส่วนเหมือนกันคือ x ลบ y คูณ x ลบ z คูณด้วย y ลบ z นะคะ แล้วก็ตัวเศษก็สามารถนำมาบวกกันได้ตามปกติเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็จะเห็นว่า y เนี่ยสามารถตัดกับ y ได้ x แต่ว่า x กับ z เนี่ย x บวก x นะคะได้เป็น 2x ลบ z ลบ z ก็ได้เป็นลบ 2z นะคะ ส่วนด้วย x ลบ y คูณ x ลบ z คูณกับ y ลบ z นะคะ ทีนี้เมื่อเราจัดการรูปข้างซ้ายของเราให้สวยแล้วเนี่ย เราก็เอามาดูกับรูปด้านขวานะคะ เป็น c ส่วน x ลบ y คูณ y ลบ z นะคะ แล้ว ข้างขวาก็ c ส่วน x ลบ y คูณ y ลบ z เหมือนเดิม ทีนี้เราจะเห็นว่าข้างซ้ายเนี่ยมีตัวเลข 2 ซึ่งซ้ำกันอยู่บนเศษตรงนี้นะคะ และตามหลักการดึงตัวร่วมนะคะ ที่ได้อธิบายไปเมื่อกี้เนี่ยมี a เป็นตัวร่วมก็ดึงออกมาได้ ซึ่งในที่นี้มี 2 เป็นตัวร่วม ดังนั้นจึงดึง 2 ออกมาได้ แล้วก็ข้างในเป็น x ลบ z นะคะ ส่วนด้วย x ลบ y คูณ x ลบ z คูณ y ลบ z เท่ากับ c ส่วน x ลบ y คูณ y ลบ z นะคะ ทีนี้เราจะเห็นว่า x ลบ z เนี่ยมีทั้งเศษและส่วนใช่ไหมคะ ในข้างซ้ายของสมการ ดังนั้นจึงสามารถตัดกันได้นะคะ ตามหลักเศษส่วนเลย เหมือนการหารกันแล้วตัวเหมือนกันก็ตัดกันได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นข้างซ้ายจึงเหลือเป็น 2 ส่วน x ลบ y คูณ y ลบ z ข้างขวาก็เหลือเป็น c ส่วน x ลบ y คูณกับ y ลบ z แล้วเมื่อเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ย ก็จะพบว่าสองข้างของสมการนี้เนี่ย มีตัวส่วนเท่ากันคือ x ลบ y คูณ y ลบ z ดังนั้นเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราก็จะสามารถจับเศษมาเท่ากันได้เลยใช่ไหมคะ สมการนี้จึงจะเป็นจริง ดังนั้น 2 จึงเท่ากับ c c ก็คือเท่ากับ 2 นั่นเองนะคะ ในข้อนี้ ก็เขาถามว่า c มีค่าเท่าใดก็ตอบได้เลยว่า c มีค่าเท่ากับ 2 นะคะ ช้อยส์ข้อขอไข่ค่ะ จากข้อนี้นะคะก็ถือว่าไม่ยากนะคะ แต่ว่าต้องมีความรอบคอบแล้วก็ อาจจะถึกนิดนึงนะคะ ตรงถ้าเรารู้หลักการบวกลบเศษส่วนเนี่ย เราก็จะรู้ว่าข้อนี้เนี่ยควรจะทำส่วนให้เท่ากันก่อน จึงจะสามารถจัดการกับเศษส่วนก้อนใหญ่ๆพวกนี้ได้ โดยการทำส่วนให้เท่ากันนั้นเนี่ยก็ดูว่าแต่ว่าแล้ววงเล็บเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็พยายามทำให้ครบทุกอย่างนะคะ ซึ่งถ้าเห็นรูปคล้ายๆกันแบบนี้ ต่างกันเพียงเครื่องหมายเนี่ยก็ให้รู้ไว้ว่าสามารถดึงเครื่องหมายลบออกมาได้ นะคะ ดึงเครื่องหมายลบออกมาจึงจะแล้วก็จะสามารถ จัดให้รูปคล้ายๆกันเหล่านี้ให้เหมือนกันได้นะคะ เมื่อจัดได้ให้เหมือนกันได้แล้วเนี่ย การทำส่วนให้เท่ากันก็จะง่ายขึ้น เพราะว่าตัวแปรก็จะเหลือเพียงแค่ 3 ตัวแบบนี้นะคะ จะมีตัวซ้ำกันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วก็ทำส่วนให้เท่ากันโดยนำก้อนทั้ง 3 มาคูณกันนะคะ แล้วก็ มาคูณแล้วก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะคะก้อนไหนขาด ก้อนย่อยอันไหนก็คูณเข้าไปทั้งเศษและส่วนเพื่อที่ ค่าของสมการนั้นจะได้ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ เสร็จแล้วเมื่อส่วนเท่ากันแล้วเนี่ยก็จะสามารถนำเศษมาบวกกันได้ตามหลักการบวกลบเศษส่วนนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วก็แก้ไปตามปกติ ถ้าเห็นมีตัวร่วมก็สามารถดึงออกมาได้นะคะ แล้วเมื่อดึงเราก็จะพบว่าสามารถตัดกันได้บนล่างแบบนี้นั่นเองนะคะแล้วเมื่อตัดกันได้เราก็จะพบว่าข้อนี้เนี่ยเขากำหนดไว้อยู่แล้วว่าถ้าเราทำแบบนี้เสร็จนะ ส่วนจะเท่ากัน ดังนั้นเราจึงจับเศษมาเท่ากันได้เลย เพื่อให้สมการเป็นจริงนะคะ แล้วเราก็จะสามารถหาค่า c ได้นั่นเองนะคะ คือ 2 และอีกสิ่งที่สำคัญในข้อนี้ก็คือหลักการดึงตัวร่วมกับการกระจายนะคะ ก็ให้รู้เอาไว้นะคะ เพราะว่าต้องใช้บ่อยมากนะคะ ข้อนี้ตอบ 2 นะคะ ช้อยข้อขอไข่ค่ะ